ก็ขอสวัสดีครับท่านผู้ชมนะครับ พบกับผมนะครับอีกเช่นเคยช่องสั่งสีแนวนะครับสำหรับวันนี้ผมก็จะมาแจกรหัสเน็ตฟรีของค่าย dtac นะครับ ก็จะมีด้วยกันทั้งหมด 10 ตัว 10 รหัสนะครับแต่ก่อนจะไปรับชมรับฟังนะครับ ก็ช่วยกดถูกใจกดกระดิ่งกด subscribe และกดติดตามกันด้วยนะครับ และทุกครั้งนะครับก่อนที่จะกดสมัครทุกครั้งนะครับ ก็ไม่ควรมีเงินติดค้างไว้ในซิมนะครับเผื่อการหักเงินย้อนหลังนะครับ และรหัสของเน็ต dtac นะครับก็จะมีทั้งรหัสเน็ตตัวใหม่แล้วก็รหัสเน็ตตัวเก่านะครับ แต่ก็ยังสามารถกดสมัครใช้งานได้อยู่นะครับ พร้อมแล้วนะครับไปรับชมเน็ต dtac ตัวที่ 1 กันเลยนะครับ เน็ต dtac ตัวที่ 1 กดดอกจัน222ดอกจัน290สี่เหลี่ยม ก็จะเป็นเน็ตความเร็ว 10 กิกนะครับ ระยะการใช้งานนานถึง 30 วันนะครับ เน็ตตัวที่ 2 นะครับ เน็ตตัวที่ 2 กดดอกจัน103ดอกจัน8สี่เหลี่ยม ก็จะเป็นเน็ตความเร็ว 1 กิกระยะการใช้งานนาน 1 วันนะครับ เน็ตตัวที่ 3 นะครับ เน็ตตัวที่ 3 กดดอกจัน222ดอกจัน48สี่เหลี่ยม ก็จะเป็นเน็ตความเร็ว 10 กิกนะครับ ระยะการใช้งานนานถึง 7 วันนะครับ เน็ตตัวที่ 4 นะครับ เน็ตตัวที่ 4 กดดอกจัน222ดอกจัน275สี่เหลี่ยม ก็จะเป็นเน็ตความเร็ว 10 กิกนะครับ ระยะการใช้งานนาน 7 วันนะครับ เน็ตตัวที่ 5 นะครับ เน็ตตัวที่ 5 กดดอกจัน399ดอกจัน115สี่เหลี่ยม ก็จะเป็นเน็ตความเร็ว 2 กิกนะครับ ระยะการใช้งานก็นานถึง 7 วันนะครับ เน็ตตัวที่ 6 นะครับ เน็ตตัวที่ 6 กดดอกจัน222ดอกจัน8สี่เหลี่ยม ก็จะเป็นเน็ต ความเร็ว 1 กิกระยะการใช้งานนาน 3 วันนะครับ เน็ตตัวที่ 7 นะครับ เน็ตตัวที่ 7 กดดอกจัน222ดอกจัน291สี่เหลี่ยม ก็จะเป็นเน็ตความเร็ว 1 กิกระยะการใช้งานนาน 7 วันนะครับ เน็ตตัวที่ 8 นะครับ เน็ตตัวที่ 8 กดดอกจัน104ดอกจัน501สี่เหลี่ยม ก็จะเป็นเน็ตความเร็ว 2 กิกนะครับ ระยะการใช้งานนานถึง 30 วันนะครับ เน็ตตัวที่ 9 นะครับ เน็ตตัวที่ 9 กดดอกจัน222ดอกจัน10สี่เหลี่ยม ก็จะเป็นเน็ต ความเร็ว 1 กิกนะครับ ระยะการใช้งานก็นานถึง 7 วันนะครับ เน็ตตัวที่ 10 ตัวสุดท้ายนะครับ เน็ตตัวที่ 10 กดดอกจัน399ดอกจัน150สี่เหลี่ยม ก็จะเป็นเน็ตความเร็ว 1 กิกระยะการใช้งานก็นานถึง 7 วันนะครับ ก็ครบไปทั้ง 10 ตัว 10 รหัสแล้วนะครับ ก็ลองกดสมัครกันให้ครบทุกตัวทุกรหัสนะครับเผื่อจะมีตัวใดตัวหนึ่งนะครับ ที่สามารถใช้งานได้นะครับ ส่วนใครกดได้ก็ยินดีด้วยนะครับ ส่วนคนที่กดไม่ได้ก็ต้องขออภัยไว้ด้วยนะครับ